สวัสดีค่ะ ชื่อจูมี่นะคะวนิสานุพรมนะคะ เป็นเจ้าของคลินิกกายภาพบำบัดรัชตกายานะคะ เรามีทั้งหมด 8 สาขานะคะ ทั่วกรุงเทพเลยค่ะ การบริการของเรานะคะจะเป็นเน้นกายภาพบำบัดเฉพาะบุคคลนะคะ ซึ่งเราจะเป็นการตรวจค่ะร่างกายที่เป็นเชื่อมโยงทั้งร่างกายนะคะ เพราะเราเชื่อว่าร่างกายของเราค่ะทำงานเชื่อมโยงกันทุกส่วนของร่างกายค่ะ และเราจะมีการรักษาโดยการหัตถการนะคะ คือการใช้มือนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นการเคลียร์กล้ามเนื้อขยับข้อต่อดัดดึงข้อต่อนะคะ หรือแม้แต่ยืดกล้ามเนื้อค่ะ และนอกจากนี้ค่ะเรายังมีการรักษาด้วยเครื่องมือทางกายภาพบำบัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ultrasound กระตุ้นไฟฟ้า Shockwave แล้วก็ PMS นะคะ เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ เพื่อช่วยให้อาการนะคะ ร่างกายดีขึ้นค่ะ และเราเชื่อว่าลูกค้าที่มาหาเรานะคะ เพื่อมาฟื้นฟูร่างกาย ร่างกายก็จะมีการฟื้นตัวนะคะ แล้วก็ฟื้นชีวิตเพื่อกลับไปใช้ชีวิตได้ดีขึ้น เพื่อลดอาการปวดในระยะยาวมากขึ้นค่ะ ที่รัชตกายาเรารักษาเชื่อมโยงทั้งร่างกายเพื่อคุณกลับไปใช้ชีวิตได้เต็มที่ ใครที่มีอาการปวดหรือกังวลเกี่ยวกับร่างกายตัวเอง ทักมาได้ที่รัชตกายาได้เลยค่ะ